เสรีพิสุทธิ์พร้อมร่วมรัฐบาลกับบิ๊กป้อม ส่วนบิ๊กตู่ไม่เอา มั่นใจโหวตรอบนี้ สวเสียงแตกแน่ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย กล่าวถึงความพร้อมการเลือกตั้งของพรรคเสรีรวมไทยว่า จะพยายามส่งผู้สมัครให้ครบทุกเขต รัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้ไม่ได้มาจากเฒ่าสารพัดพิษ เลอะเทอะมาก ผู้สมัครบางคนตอบรับมาอยู่พรรคเสรีรวมไทยแล้ว แต่เจอพรรคใหญ่แย่งไป ต้องหาใหม่ ผู้สมัครบางคนพรรคเพิ่งได้ตัวมาเมื่อคืนเอง หรือสสบางคนจะย้ายไปพรรคอื่นก็ห้ามไม่ได้ เช่น สสลำปาง ตนไปช่วยหาเสียงเต็มที่อยู่เป็นเดือน ยังถูกทรยศหักหลัง ซื้อตัวไป แต่พรรคเสรีรวมไทยไม่มีสสย้ายมา เพราะไม่มีเงินให้ ถึงมีก็ไม่ให้ อย่าไปเลือกพรรคเหล่านี้ให้มาเลือกพรรคเสรีรวมไทย พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่าส่วนเรื่องการเตรียมตัวแทนพรรคประจำจังหวัดให้ครบตามกฎหมายเลือกตั้งนั้น คาดว่าสิ้นเดือนกุมภาพันธ์จะเตรียมได้ครบทั้งหมด ส่วนพื้นที่เป้าหมายของพรรคเสรีรวมไทยนั้นคือกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดบางพื้นที่ แต่การหาเสียงขณะนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ทำหน้าที่ บางพรรคเอาคนมาฟังการอภิปราย ไม่รู้มีการจ่ายเงินให้หรือไม่ กกต.ต้องไปตรวจสอบ หลายนโยบายพรรคเสรีรวมไทยก็ถูกลอกไป ทั้งที่คิดมาก่อน แต่พรรคใหญ่เสียงดังกว่า เช่น บำนาญประชาชน เบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุ ผู้สื่อข่าวถามว่าหากหลังเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคพลังประชารัฐ ตั้งรัฐบาล พรรคเสรีรวมไทยพร้อมร่วมกับรัฐบาลด้วยหรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่า ตนต่อต้านการรัฐประหาร ซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เกษียณมาหลายปี ไม่มีปัญญาทำรัฐประหารแน่นอน ต้องให้คนคุมกำลังมีอาวุธเท่านั้นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ส่วนพลเอกประวิตรและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แค่มาช่วย จุดยืนผมจะต่อต้านเฉพาะตัวหลักการทำรัฐประหาร แต่พลเอกประวิตรไม่ใช่ตัวหลัก ถ้าจะทำร่วมกัน ทำงานก็ทำได้ แต่ไม่ร่วมกับพลเอกประยุทธ์แน่นอน ถ้าเป็นพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล พรรคพลังประชารัฐก็ร่วมกันได้ เมื่อถามว่าพรรคเสรีรวมไทยเน้นการปราบทุจริตจะไปทาบทามนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองมาร่วมงานด้วยหรือไม่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่ายังไม่มีการทาบทามแต่ตอนที่นายชูวิทย์มีปัญหากับนายสันทนะก็มาขอความช่วยเหลือจากคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรที่ตนเป็นประธานกมธ.ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการทาบทามแต่อาจจะไปคุยกับนายชูวิทย์ว่าสนใจหรือไม่เพราะนายชูวิทย์ไว้ใจตนและมีจุดยืนเรื่องปราบโกงเหมือนกัน พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวต่อว่าส่วนกรณีสวประกาศจะโหวตสนับสนุนเฉพาะพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ตนมองว่าเป็นสิทธิ์ของสวแต่สี่ปีที่ผ่านมาสวคงต้องคิดว่าทำไมพลเอกประยุทธ์เป็นเช่นนี้แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ จึงมีสวบางส่วนไม่เอาพลเอกประยุทธ์โหวตนายกรอบนี้พลเอกประยุทธ์ไม่มีทางได้ครบสองร้อยสี่สิบเก้าเสียงคงแบ่งกันไปไม่รู้จะมีเสียงถึงครึ่งหรือไม่ที่ให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก